สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ วันนี้เป็นเสาร์วันอังคารที่19เดือนกันยายน2566ครับ เขามาส้นควายละครับบาท ที่มันนำเรียนราคาควายให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นยังไงนะครับ ควายกันหนาแน่นนะครับงัวกันหนาแน่น เอาพี่น้องชมบรรยากาศ โซนควายสักวัน เดี๋ยวกระยางสอบถามราคาให้พี่น้องฟัง ว่าเป็นจังไดราคาในมื้อนี้นะครับ สำบายดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอามานี่สามตัวนี่บ่
โอ้ยจ้าขายเบิดแล้วเหลือซ้ำนี่ละ
ขายหมดแล้ว ฮะ
จ้าเหลือซ้ำนี่ละขายเบิดแล้ว
โอ้ขายหมดแล้วยังเท่านี้
จ้า
แม่ลูกเอาเท่าไดอ่ะ
115,000
115,000
จ้า
แม่ลูกมันลูกไผ
นี่
สูงร้อยเท่าไหร่ล่ะ
144
144 115,000ครับกำลังจูงออกมา โครงสร้างยาวดีอยู่ โอ้ยาวดีครับ สูง144เกียกขี้ตมมานำ กันยุ่งเพิ่นว่า ลูกกับลูกแม่ครับ 115,000แม่สาวเนี่ยเด้ออา
อันนี้นะคะ36ค่ะ
36,000 บาท สูง130บวก
เป็นสาวอยู่
มันได้7 เดือนแล้วพุ่น ปีกว่าแล้วเนาะ มาจากไสอ่ะ
สระแก้วจ้ะ
สระแก้วต่อรองได้ทุกตัว ฝากเบอร์โทรให้แน่
096
096
008
008
2121
2121 เอามันมาได้อขอบคุณครับมาจากสระแก้วครับยาวๆ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
กระบาดน้อยอีแม่นเนาะ
36,000นะครับ
36,000จ้า
สบายดี ภูบ่นี่ ผสมได้ไป จักบาทนี่
40,000
40,000 บาท ตัวผู้ กล้วยเผือกผสมได้ไปอ่ะ
สิบ่ผสมอยู่ว่า
สูง130บวกอยู่ ต่อรองได้คือเก่าเนาะ กล้วยมาจากไสอ่ะ
ห้วยสุวรรณ
สุวรรณภูมิ ฝากเบอร์โทรนะครับ
084
084
725
725
2629
2629เอามันหมานะครับขอบคุณครับ บายดี
ครับ
พ่อพันธุ์
พ่อพันครับ
อยากได้จักบาท
อยากได้52,000ครับ
52,000สายไหน
สายแก้วฟ้าครับ
สายแก้วฟ้า
เจ้าผู้เดียวครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ก็150กว่าอยู่ครับ
โอ้โห ใหญ่ยาว เล็บก็งามอยู่ครับเล็บก็งาม50,000ตัวแล้วก็ว่าหัน
52,000ครับ
52,000ต่อรองนี่เนาะอ่าเนาะ
ต่อเลยครับ
เบื้องหน้าเพิ่นเบื้องหน้าโกโก้แน่
เขียวโก้เดียวนี่ครับนี่
โอ้
ไว้เลี้ยงธรรมชาติไปเลยใส่อาหาร
โอ้ตะเล็บมันก็ขาวงามอยู่
ครับ
52,000ต่อรองได้
ครับ
รับส่งเพิ่นบ่ล่ะ
ส่งอยู่ครับ100 โล
ลูกชายมาจากไส
101ครับ
เอาฝากเบอร์โทรลูก
092
092
543
543
5424ครับ
5424เอา
ห้อยเอก101ครับ
มันหมาเด้อลูกเด้อเอา
ครับ
นี่ครับโกโก้ ตัวผู้ ข้างนี้มีแต่กล้วยผูครับเวียดนามกำลังขีด พี่น้องเวียดขีดให้เพิ่นให้เพิ่นจักบาทแล้วนี่ โอ้ กล้วยตู่ 44,000 ผู้
มาลำการมันเราไม่แยกไม่ยาก ขายง่ายๆ
อยากได้ตัวละจักบาทละนี่
อยากได้ตัวละ 14,000
14,000โอ้
ไว้ผูเด้
โอ้ รอสักสองตัวดิ
ทั้งสองตัว
สี่ต่อรองได้อีก
ได้ก็
ต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้จังไงอยู่ห้องบ่หลายเด้
มาจากไส
อยากขายอยากขายโอ้ยนี่อยู่เดือสูงห้องนี่ล่ะ
ฝากเบอร์โทรบ่
ครับ ฝาก 085
085
301
301 0215เอ้าไผมักน้ำเหล้านี่ ตัวละรอทั้งสองตัวเลยครับ สูง120บวก หมื่นเท่าไรก็ว่าหัน หมื่น
คู่นี่อยากได้26,500
13,500เอามันมาได้อันนุ่ม โอ้ตัวนี้ไหม สวัสดีครับ ใหญ่ๆนั่นนะ ผสมได้เป็นนี่
ว่ามันบ่เหลือแล้วทางใด
โอ้ สูงลอยขาไป เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ เปิดไว้เจ้าบาท
75,000
75,000 บาท 75,000 ยาวยาวยาวใหญ่ๆยาวๆผสมได้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ ต่อรองได้อีก เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
087
087
875
875
2166
2166จากไหนครับ เอามันหมานครับขอบคุณครับ ใส่ลูกไส้ได้มันจะโค้มมือเนี่ย นี่เดียวใส่ลูกมันน่ะ
คุณรู้หรอ
นั่นบ่
แม่ครับตัวหันไทย
โอ้นั่นลูกมันสีขาวน่ะอยากได้เท่าไหร่นี่
37,000ครับ
เมียผสมไป
ต้องว่างครับ
ท้องว่าง ครบนี่ดิ
ผมในห้อง 34,500
34,500
ลูกหู
ลูกผูตัวนั้นก็ลูกผูมันบ่
ตัวนั้นลูกแม่ครับ
ลูกแม่ สูงร้อย สูสี103นี่นะครับที่แถวนี่ ต่อรองไหนนะลูก
ราคาต่อรองเลย
ฝากเบอร์โทรละ
092
092
694
694
7103
7103ห้อยยังก่อน
ห้อยโอเครื่องได้ครับ
ห้อยโอขึงในเอามันมานะลูกเด้อขอบคุณครับ นี่ลูกมัน ลูกไส้เอาเท่าไหร่นี่40,000อยาก40,000ห้วยผู หัวหนกคือเวอร์อยู่ ใส่ได้แข้งขาก็ดีอยู่ ผสมได้ไปล่ะนี่ โอ้สูง130เอาไผบางน้ำฝากเบอร์โทรลูกไส้
063
063 057
057 4821
4821ห้อยยังลูก เอามันมาได้ลูกเด้อ แม่ท้องแม่ท้อง หวัดดีอา แม่ลูกวะนี่
แม่ลูก
จะได้เยอะบาท
จะได้34,000
34,000แม่มันท้องกี่เดือนแล้ว
แม่มันท้องได้7-8 เดือนละ
โตให้หลอด
<laughs> โคมโต
โค้มโต โอ้อ้างดีครับ นี่ครับ34,000แม่ลูก ลูกกับลูกแม่ โคมนั่นแม่นว่าอ่าน
ลูกโค20,000 กว่า
สองกัวเท่าไหร่อ่ะ
28,000
28,000โคมลูกผู28,000ครับ สูงร้อยสูสี103นะครับหมู่แม่มัน พวกกล้วยบ้าน
26,500ครับ
26,500
ลูกเถิก
ต่อรองได้อีก
ต่อได้
ลูกมันเอาเท่าไหร่อ่ะลุง
ลูกมันอยากได้11,000
อยากได้10,000ลูกมัน
แม่มันเท่าไหร่จะขายถูก14,000อยู่แหละ เดี๋ยวไปขายแม่นก่อน
เมียมันจะบาทนี่
แม่มันอยากได้เท่าไหร่ล่ะ16,000 17,000
เอา ถอยออกนี่มันเหยียบนี่มันอ้างล่างสิได้พ่อกินน้อง
ได้แล้ว การเขายางมือเปล่าบ่ต่อบ่ลงได้บ่
เอาฝากเบอร์โทรให้นะ
084
084
8268
8268
578
578จากไสครับ
ราศีสไลด์
ราศีสไลด์
ครับ
รับส่ง
บ่รับส่งครับ
เอามันหมาเด้อเด้อ
ครับครับ
เอาให้หมักน้ำครับ
หลายๆ
สองโคมนี่ราคาก็พอฟังอยู่
50,000 กว่า
ครับ
เจ้าบาท
เอาไหมครับแม่สาวหน่อย
แม่เจ้าบาทลูกไส้นี่
14,500 บาท
14,500 บาท
ลูกสาวตัวนี้ลูกไส้ไงตัวนี้ลูกสาวน้อย
จักบาทนี่ตัวใหญ่
ตัวนี้ก็สีสามน้อยๆนี่นะครับ 35,000
35,000
ร้องเฉยๆพ่อพัน
ต่อรองได้อีกคือเก่า
ต่อได้
เอาไอ้มักนี่แม่สาวหน่อยตัวนั้นบักผูใหญ่ เวียดนามเขาให้จักบาทแล้ว
เวียดนามบ่ให้ครับกล้วยพอพันครับ
กล้วยพอพันมันจอยอยู่เขาเลยบ่จะได้เนาะ เอาฝากเบอร์โทรได้ลูกไส้
085
085
524
524
8949
8949จากไสลูก
โพนทราย
โพนทราย101น้ำมันหมันนะลูกเด้อพอยางก่อน เฮ้ย
โทษครับสวัสดีครับ
เอามาจากตัวหมดเนี่ย
เอามา
ยัง
งัวมากับกล้วยพอดีออกมา ไปขายงัวอยู่มันออกมาขายกล้วยเนี่ยเหลืออยู่ตัวนึงงัวกับกล้วย
เสียวจักบาทนั่น
ตัวนี้ขอเขา18,500
18,000กล้วยภูบ่
กล้วยผูได้
18,500ครับ ตัวนั้นขายให้เพิ่นเท่าไหร่น่ะ
ขายแล้ว
18,500ต่อรองหน่อยคือเก่าเนาะ
ครับครับครับ
เอาฝากเบอร์โทรอาหาเพิ่นอยากได้
ครับ 098
098
423
423
0869
0869
สมเกียรติคนเดิมท่าตูม
สนเกียรติคนเดิมท่าตุ้มมันหมานครับ
ครับ ครับผม
ได้สวยได้แน่นี่ขายอยู่นี่
ผู้ขึ้นเมียตัวลุง
ปูเด้
จักเด็กได้จักบาทนี่
ผมว่าเดี๋ยว6,000นี่
16,000
ครับ16,000เด้เขาให้แต่4,000ซอยผมแต่4,000แหม
16,000 บาท
บัดเขาเนี่ยเขายังได้เขาเถียงได้อยู่ได้ล่ะ
ครับผม 16,000ต่อรองได้อีกเนาะครับ
ครับตัวได้อยู่
พอลุงมาจากไส
มาสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ 16,000 บาท เอาถ้าเพิ่นอยากได้ฝากเบอร์โทรได้พอลุง
087
087
432
432
4192
4192
ครับผม
อยู่บ้านใด
บ้านคนดวนครับ
บ้านพลดวนสุวรรณภูมิ
ครับ
มันหมานครับนี่นะครับเปิดได้16,000ต่อรองได้ครับนี่
ครับตัวรองได้
โอ้ลูกมันก็จะเหลียงหุยแท้
มันก็สิออกตัวเมียอีกหรอ
มันลูกไข่นั่นน่ะ
โอ้ยผมก็บ่จักคือกัน
โอ้มันรออยู่นี่ล่ะแม่ครับผู้ จะได้จักบาทครับนั่นอ่านี่ โคมนี่จะได้จักบาท ฮะ
36
36,000 36,000 บาทครับแม่มันสูง130บวก
โอ้ยหลายคนนั้นอยู่
130กว่านั่นละ คือหอดที่บ่หอดนะ
33 34นี่
ก็นั่นละมัน30บวก โอ้ให้ลูกงามไปเลยครับเดี๋ยวคุยอยู่ 36,000 บาท อัตลักษณ์ได้ตาเตี้ยมเจียมจ้ำ โครงสร้างก็ดีต่อรองได้ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
086
086
2433
2433 051อ้าวมันหมานะครับขอบคุณครับ สวัสดีอ่ะ ปุ่มนี่เดี๋ยวเจ้าวันนี่
90,000ครับ
ปุ่มนี่เข้ามือโดนเพิ่งเขานะครับขายเป็นปุ่มนี่พูดนี่
ขายไปปุ่มหน่อย ขายเดียวแล้วเบิดหน่อย
มันเลี้ยวเบิดก็เลย ขาดแยกเนาะ
แยกไว้มันคนเดียวอีก
ทองว่างเบิด นี่เป็นงัวกล้วยเนื้อครับ ตัวละ30,000ครับสามตัว90,000พ่วงนี่ต่อรองไหนคือเก่าละ
คือเก่าครับ
เพิ่นเปิดให้ซื้อๆดอก
ไหนคือเก่า
เอาไผมักน้ำเหล้าฝากเบอร์โทรอ่ะ
093ครับ
093 060
4732
4732ห้อยหยัง
หอยวุฒิคือเก่าแหละครับ
ห้อยบุตรเอามันหมานา
ครับผม
เรียนได้อาเฮา เอาเท่าไหร่บัดนี่
ครับ 4,500ครับเงิน
14,500
ครับ
อันนั้นเท่าไหร่นั่น 12,000 14,500กับ12,000เอา
โอ้ยเตรียมอยู่
12,000 ไป ควายผู้ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์โทร
062
062
989
989
7075
ฮะ
7075
7075นายห้อยจากศิลาราชมันหมันครับ บายดีพ่อใหญ่แตะ
สวัสดีครับ
มันยังมาขึ้นรอคือคนแต่
ก็น้อยถือ
ตัวเมียให้ตัวผู้
ตัวแม่ ตัวแม่เบิดสี่ตัวนี่
สิขายเป็นปุ่มเลยบ่นี่
อ๋อขายทีละตัว
ขายทีละตัว
ครับ
ตัวนี้เอาเจ้าบาทนี่
18,000
18,000 หมื่นตัวนั้นเดือนอันนี่แต่
22,000
นี่ไหม มันตัวน้อยคือสิขายแพงกว่าตัวนี้นั่นนี่
จังเรียกเขาให้20,000เลย
อ๋อคือว่าขายแล้วนี่ ตัวนี้เด้
14,500
14,500ตัวนั้นเด้
23,000
23,000แม่ทุกโต กันว่าเพิ่นได้กันคันว่ามันงามเนี่ยมันขึ้นตัวน้อยๆกันราคาหลาย
เขาผ่ามันแพงมันจะเข่า ถ้ากูปีมัน30,000ได้
อืม
ถ้ากูฝากเขา
ฝากเบอร์โทรยี่แตะ
086
086
257
257
8413
8403
8413
8413
ครับ
พ่อใหญ่โตแตะ
ค่อยถือค่อย
ก้อยเอามันมาในแตะเด้อ
ครับครับ ครับ
งามของเราดิ
มาแล้วค่อยงามเนาะค่อยงามเนาะ แม่ลูกแม่ลูก
แล้วก็ลูกย่างนะ จักบาทอ่ะนี่
แม่ลูกครับ
30,000 กว่าครับ
ผสมไป
ผมนะครับ
จักเดือนแล้ว
7 เดือนครับพ่อ
พร้อมสิออกแล้ว
ครับผม7 เดือน
โตให้หลอด
58,000
หลอดครับมีใบ
มีหลอดมีใบครับ สูง พร้อมจะกินน่อง30,000เท่าไหร่ก็มัน
35,000ครับ
ต่อรองได้อีก
ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง เอาฝากเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
เบอร์โทรกำลังอยู่ ป้าป้าป้า พี่เบอร์โทรไปแล้วเนี่ย
อ้างดีครับ
มา7 เดือนสมหัว เบอร์โทรไปแล้วเนี่ย
ประมาณ7 เดือนฝากเบอร์โทรเนี่ยนะ ฝากเบอร์โทรให้เนี่ย
โอ้แม่มันไงพูดไป นั่นใบก็มีฝากเบอร์โทรเราใบมีสมหลวดพ่อพันธุ์เลย7 เดือนสมหลวดครับ
พ่อใดนั่นนี่
เมืองหลวด
เจ้าล้าน500,000มีใบมีหลอดครบรับประกัน ฝากเบอร์โทรละ
095
095
934
934
1754
1754จากไสลูก
จากตะการครับ
เอามันหมานะลูกเด้อพอยัง ใกล้โมงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ขายไปเหมือนหรอเตีย พ่อลุงแม่ลูกวะนี่ จักบาทพ่อลุง กลัวเท่าไหร่ 34,000ครับแม่ลูก <coughs> ขออภัยครับแม่ท้องบ้างคือผสมแล้ว จักเดือนแล้ว โอ้ ผสมโตให้บลอด โอ้ โอ้โอ้ ไป รับประกันท้องแล้วเถอะ โอ้30,000เท่าไหร่ก่อน 34,000ต่อรองได้อีก โอ้ ซื้อมาจะไปเลี้ยงตีแล้วนี่ โอ้ บาทที่ขายเท่าไหร่34,000บ่ โอ้ขอมีกำไรได้ขาย เอาฝากเบอร์โทรบ่ลุง 083
373
373
4108
4108เอาให้มักนะพ่อลุงต่อรองได้ถามเราเบิ่งเอารับส่งกับถามเรา นะพ่อลุงขอบคุณครับ ได้ไปละ
บ่มีควายเลยค่ะ
บ่มีควายเออไป สวัสดีลูกชาย แม่ลูก
ครับผม
ทั้งสองคนบ่
ต้นนี้แม่เพียวครับแม่มาก
จักเดือนละล่ะ
คนสมมาครับ สมแล้ว
ตรวจท้องไป
ยังครับ
เปิดไปเท่าไหร่นี่
เปิดไว้25,000
25,000สูงสูสี130 25,000ต่อรองได้อีก
ครับผมต่อรองได้ครับ
แม่ลูกเลยล่ะ
แม่ลูกนี้ ห้อง27,000ครับ
27,000ได้แม่กับลูกพร้อม
แม่กับสมเดี๋ยวลอยมาก
แม่กับสมบ่ จักเดือนละแม่มันน่ะ
2 เดือนนี่ครับพ่อ
โอ้27,000ครับ
ในรอบนะรอบกวนนี่นะ
ราคากับพอฟังอยู่เนาะ ลูกแม่บ่ลูกแม่
ลูกแม่ย่างดีครับ
ต่อรองได้ถึงสองตัวลูกไส้
แม่นครับ
เอามาจากไส
มาจากอุบลครับ
เอาฝากเบอร์โทรลูก
เบอร์โทรโอ้ยผม ชื่ออะไรดีพอ
เอามันมันลูกมันมัน
ครับขอบคุณ
ได้ขายอยู่ดอก
ชื่ออะไรดี
ต่อรองได้อีกครับ25,000กับ27,000แม่ลูก
ไปวลิน
เออ
ไปอุบลเฮา
ครับ
ไปพ่อกันที่อุบลก็ได้
ครับผมครับครับเอามันมันลูกมันมัน
ครับคุยอะไรครับ
สวัสดีครับ แม่ลูก
โอ้ครับของผม
ฮะบ่เป็นเจ้าของคือบ่ลักไปโลด
พี่จะมีเจ้าของ
เออเจ้าของตั้งพี่บ่ แม่ลูกคือเดียว
แม่ลูก
แม่ลูกเอาเท่าไรอันน่ะ
โอ้ยห้อง30,000นี่ละ
30,000ลูกแม่ลูกผู้
ลูกผู้
แม่ผสมอีกไป
แม่ท้องแม่ท้อง
จักเดือนแล้วครับ
4 เดือน
ประกันท้องแล้ว 34,000
30,000ซื่อๆนี่
30,000ซื่อๆหัวมึงกันนะ ลูกปูครับ30,000ลูกปูครับ แม่ลูก30,000ต่อรองได้อีกตัวนี้เด้
30,000
30,000ด้วยกันผสมแล้ว
แล้วท้อง
ท้องรับประกันทั้งสองตัวแล้ว
ทั้งสอง
เอ้าฝากเบอร์โทรใครมักน้ำ
080
080
913
913
0828
0828รับส่ง
รับส่ง100 โล
อ้าวมันหมันครับขอบคุณครับ บักเถิกใหญ่เอากี่บาท
44,000ครับ
44,000พี่น้องเวียดนามมาจักบาท 40,000 ขายบ่ได้ มันขาดทุน
โทรทัศน์เขาเนาะ
ออกโทรทัศน์เก่าละ มันมองได้มันขายได้ก็ขาย เวียดไทย41,000ครับนี่ มันขายมาเท่าไหร่มันขาดทุนเราขาดทุนแล้ว โอ้เรียบกับง่ายมือนี่ ผสมได้ไหมอ่ะ สูง130บวก มาจากไสอ่ะ จากการพืชผลฝากเบอร์โทร
065
065
635
635
7103
7103เอามันหมานครับขอบคุณครับ นี่แหละครับ เบียดให้แล้ว41,000ขายบ่ได้มันขาดทุน
ของดีมากเลยยังไม่ได้ขาย
ไปลูกไป
ช่องไหนเนาะ
ครูมวลชนครับ ครูมวลชนสเตชั่น
อาจจะกดเขาเบิ่ง
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
อาจจะกดกันเลี้ยงให้
<laughs> เป็นยังบุญยังคุณ พ่อพันธุ์ไงพ่อลุงสวัสดีครับ ใหญ่ยาวใหญ่ยาว ผสมได้เรียบร้อย เปิดมาเจ๊บาทพ่อลุง
58,000
58,000 บาท สูง104ไป ที่140บวกครับ 58,000 บาทใหญ่ยาว ต่อรองไหนเนาะพ่อลุงเนาะ
ต่อรองได้
เอ้าถ้าเพิ่นบังน้ำปลาเบอร์ถ้วยนะลุง
เบอร์โทรบ่มี
น่าจะใส่
อุบล
อุบลเอามันหมาเด้อพ่อลุงเด้อขอบคุณครับ
โอ้ยโชคดี
เออพอพัดใหญ่มายืนดังทางนี่เนาะบัด ซื้อแล้วบ่นี่
เพิ่นซื้อแล้ว
ของนายห่าง
เออ
โอ้ใหญ่
ห่างเอ
ครับ นี่คือ ราคาควายอยู่ตลาดนัดเชียงหวางอำเภอ เมืองจังหวัดยโสธรครับ นำเรียนราคาควายพี่น้องเบิ่ง ข้อสื่อทั้งงวดทั้งควายเลยครับวันนี้ มันบ่ได้ว่าขึ้นนะครับมันลงมาผมเบิ่งประเมินได้ราคาเลย เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามครูมวลชนให้พี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานนะครับ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี